มาเฮ็ดเนื้อหมูแผ่น ทำเนื้อแผ่น ให้พ่อใหญ่นะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ลงมือลงไม้กันเลย ใส่หมูบดนะคะ แม่น้อยจะใส่เป็นสองอย่างนะคะ ใส่หมูบดมันจะมีมันหน่อยๆหนึ่งแล้วก็ผสมกับเนื้อนะคะ ส่วนใครที่ไม่กินเนื้อก็ใส่แต่หมูบดอย่างเดียวก็ได้ หรือใครที่ไม่กินหมูจะใส่แต่เนื้อบดอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือใครไม่กินหมูไม่กินเนื้อ ก็ เอาหมูบดอย่างเดียวก็ได้นะจ๊ะ มื้อนี้ก็บ่ต้องเบิ่งในหม้อแล้วกัน เพราะหลายคนว่าลองเปลี่ยนถ่ายแบบว่าให้เห็นหน้าแม่ใหญ่ด้วยก็ได้ว่าซั่น มื้อนี้ก็ถือว่าเฮ็ดเนื้อบด แผ่นแบบคุยกันไปแล้วกันเนาะ แม่น้อยจะใส่ผสมอย่างสำหรับคนที่ ไม่กินเนื้อไม่กินหมูจั่งซี้ บางคนบ่กินหมูแต่กินเนื้อ บางคนกินเนื้อบ่กินหมู หรือบางคนบ่กินทั้งหมูทั้งเนื้อสิกินไก่ เอาเนื้อบดเนื้อ เอาง่ายๆเลย เอาที่พี่น้องอยากกินแล้วกันนะคะ จะเอาหมูบดเนื้อบดไก่บด จัดไปค่ะ ปริมาณแล้วแต่พี่น้องจะใส่นะคะ จะเอากี่กิโลก็ว่ากันไป ส่วนไข่ก็ใส่ลงไปค่ะ ปริมาณก็อยู่ที่บ่ต่ำกว่าสามลูกดอกค่ะ อันนี้หมูประมาณโลกว่านะคะ แม่น้อยจะใส่ 4 โลเกือบโลครึ่งนะคะ ก็จะใส่สี่ลูก ไข่ไก่นี่แหละค่ะ ไข่เป็ดได้ไหม ได้ค่ะ ได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นก็จะใส่เป็น น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ ช้อนเดียว ให้มันตัดรสแค่นั้นเองนะคะ ส่วนเกลือก็ กะเอาค่ะ โดยประมาณ อย่าให้เข้มนะคะ แต่เข้มมันก็ไม่อร่อย แต่อันด้วยความที่แม่น้อยเทลงเทลง เพราะว่ามันชินมืออะค่ะ ปาปริก้าหรือว่าพริก เขาเอิ้นหยัง พริกหยวกบดหั้นนะ ปาปริก้าป่นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ มักน้อยมักหลาย แล้วแต่ความต้องการ ความชื่นชอบ อันนี้ อยู่ที่รสชาติที่คุณอยากกินเนาะ แม่น้อยก็เฮ็ดให้เบิ่งว่าแม่น้อยใส่หยังแหน่ พี่น้องก็เอาไปพัฒนาเอานะคะ ว่าใส่น้อยใส่มาก พริกไทย พริกไทยดำนะคะ ป่น สิเป็นพริกไทยขาวก็ได้ค่ะ น้อยหลายขึ้นอยู่ที่ความต้องการนะคะ เหมือนเดิม อยู่ที่รสชาติที่อยากจะกิน ส่วนตัวนี้คือ ใส่กระดาษหมุนมาสิเปื้อน ตัวนี้เป็นวีดเลิกนะคะ วีดเลิกพูนว่า หรือว่าอัน กระเทียมผงนะคะ ใส่ลงไปค่ะ มักหอมหน่อยหอมหลาย ใส่ไปเลยนะคะ ขาดบ่ได้คือรสดีฝรั่ง หรือว่าอโรมอดนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าอย่าใส่หลายเด้อค่ะ อโรมอดมันค่อนข้างจะเข้มมาก มันบ่คือรสดีบ้านเฮาเด้อค่ะ มันจะออกทางเข้มหลายกว่านะคะ อ่ะ ใส่ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นแม่ไหย่น้อยก็จะใส่แป้งมันนะคะ แป้งมันหรือว่าโปตติมเยอะ ใส่ลงไปค่ะ นิดหน่อยก็เอาค่ะบ่ต้องหลายนะคะ ใส่แค่พอแบบแป้งมันเกาะตัวกันกับเนื้อหมูนะคะ ให้เนื้อหมูมันปั่นได้ อันนี้เนื้อโลครึ่งก็สิใส่แป้งประมาณสัก 5-6 ช้อนกินข้าวนี่แหละ จากนั้นก็นวด ขออนุญาตยืนค่ะ นวดมันใส่แห้งนะคะ หม้อมันใหญ่ หม้อมันสูง หม้อมันใหญ่ นวดทุกอย่างให้มันเข้ากัน จากนั้นก็จะแบ่งเป็นก้อนๆนะคะ วันนี้ใส่ถุงมือค่ะ เพราะว่ามันเย็นนะคะ มันเย็นแล้วบาดนี้มันมีน้ำมันหมูนำเนาะ มันเป็นไขเรื่องของเรื่อง แม่น้อยก็เลยใส่ถุงมือดีกว่า มันล้างง่าย อากาศมันเย็น แต่อากาศปกติแม่น้อยก็บ่ใส่ดอก ส่วนมากแม่น้อยก็จะบ่มักใส่ถุงมือ แม่น้อยรำคาญ แม่น้อยเคือง พอนวดไปสักพักนึงเนี่ย มันจะเริ่มแข็งเข้าหากันนะคะ มันจะเริ่มเหนียวนะคะ ตอนเราใส่ของเข้าไปจั่งซี้ มันจะยังจะเละๆอยู่ เราก็จะนวดไปให้มันเข้ากัน ให้เครื่องมันเข้ากันก่อน นวดบ่นานนะคะ อยู่ที่ว่าเรานวดเข้ากันไวและไวบ่ ช้าเร็วบ่ บ่ได้เกี่ยวนะคะ อยู่ที่เรานวดค่ะ เอาให้เข้ากันอย่างดี ก็จะเริ่มเหนียว ขออภัยค่ะ กินพริกไทย ปิดปากอยู่เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดกับข้าวบ้านๆก็สิแบบนี้เด้อค่ะ อ่ะ ได้แล้วนะคะ แบ่งก้อนค่ะ แบ่งขนาดว่ากินส่ำใดนะคะ แม่น้อยกะ พ่อใหญ่กะสิกิน เดี๋ยวขออนุญาตค่ะ โอ้ย สิจามอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขอจามก่อน บ่ถนัดแล้ว ถุงมือเนี่ย แบ่งก้อนไปนะคะ แบ่งขนาด แบ่งขนาด แล้วก็จะเอาใส่ถุง เดี๋ยวจะใส่ถุงให้ดูนะคะ ขอเปลี่ยนมือ เปลี่ยนอันถุงมือแป๊บหนึ่งนะคะ บ่ถนัดเลยค่ะ เดี๋ยวถอดถุงมือออกก่อนนะคะ เป็นคนที่ใส่หยังแบบนี้บ่ค่อยได้ แม่เปลี่ยนบ่เอาถุงมือแล้วค่ะ ถุงมือไปถิ่มแล้วนะคะ บ่ค่อยถนัด หาถุงมาใบ หาถุงมานะคะ สอดลงไปจั่งซี้ กะเอาเลยค่ะ สิกิน กะว่าอิ่มเทื่อหนึ่งก็สิส่ำใด เฮากินส่ำใดอิ่มนะคะ เฮากะเอานะคะ เพราะเฮาเป็นผู้เฮ็ด เฮาก็สิฮู้ว่าเฮาอิ่มน้อยอิ่มหลายประมาณส่ำใดเนาะ แล้วก็เฮ็ดจั่งซี้ไว้ค่ะ ง่ายและบ่เปื้อนมือเฮาพร้อมนะคะ เฮ็ดกะว่าแผ่นหนึ่งกินอิ่ม เวลาเฮาเอามาทอดแล้วแผ่นหนึ่งอิ่มเนาะค่ะ สำหรับวิธีทอดและวิธีเฮ็ดซอสแม่น้อยก็ให้แล้วนะคะ บอกพี่น้องไปแล้วเนาะ ไม่ยากแล้วก็อะไรมากมาย ใครก็ทำได้ เพราะว่าลงไปถ้าจำไม่ผิดน่าจะอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ลงไปให้แล้วเนาะ มันเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง แม่น้อยก็จะเอามาใส่อันนั้นอันนี้ บ่ต้องให้มันทิ้งของ มันใหญ่หลายก็เฮาก็เอามาปนกันไว้ กะว่าแผ่นหนึ่งก็อิ่มไปเลย พ่อใหญ่น่ะ นางดิ้นรนสิเอาตลอด นางอยากกินหลายเมนูนี่ เดี๋ยวเด้อจ้ะ เปิดน้ำใส่หม้อไว้ก่อนแป๊บนึง หลังจากนั้นเฮาก็มาทำการทำเป็นก้อนค่ะ จับมาให้มันอยู่ตรงกลางของถุงนะคะ บริเวณตรงกลางของถุง เนี่ย เฮาก็จะเฮ็ดให้มันเป็นกลมๆ นิดนึง เป็นก้อนนะคะ ให้มันอยู่ในพื้นที่เนื้อเดียวกันจังซี้ มันก็จะเป็นก้อนอยู่ตรงกลางจังซี้เห็นบ่คะ เอามือล่อๆๆๆ มันให้มันเป็นกลมๆ เฮาก็ดึงถุงออกบาดนี้ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นก้อนเห็นบ่คะ จากนั้นนี่เลยง่ายๆ ดึงถุงออกให้มันตึง ซ้ายขวา บนล่าง ปั๊บ มันก็จะเป็นประมาณจังซี้เห็นบ่คะ กดลงไปค่ะ จะเอาแผ่นน้อย แผ่นใหญ่ แผ่นบาง แผ่นหนา ขนาดเท่าไหร่ ค่อยๆ ไล่ไปค่ะ ให้มันเป็นวงกลม เฮาบี้ออกไปจังซี้มันก็ไปแล้วค่ะ มันก็เป็นวงกลมแล้วนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำเสร็จแล้วเราก็ไปใส่ในช่องฟรีซไว้ เวลาจะกินก็ออกมาเหมือนแม่น้อยเฮ็ดให้เบิ่งของอาทิตย์ที่แล้วนะคะ สเต็กเนื้อบดแผ่น เนื้อแผ่น เนื้อบดแผ่น แม่นละ สเต็กเนื้อ เนื้อบดแผ่น นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณจังซี้ค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จไปแล้วหนึ่ง แล้วก็ทำแค่นี้ พับปากถุงนิดหน่อย เก็บริมให้มันง่าย ซ้ายขวาทับกันไว้ ก็จะได้อันหนึ่งเท่านี้ เฮ็ดไปจนมันหมดอะจ้ะ เฮ็ดเหมือนเดิม มื้อนี้เฮ็ดไปคุยไปแล้วกันเนาะ นี่ก็มีแฟนคลับเพิ่น บ่แม่นแต่มื้อนี้ล่ะค่ะ หลายมื้อแล้ว สงสัยสิเป็นผู้เดียวกัน แม่น้อยก็ลืมจำชื่อเพิ่นเนาะ เพิ่นมาเม้นไว้ทางใต้ YouTube เนาะค่ะ ว่าเพิ่นเมื่อย เพิ่นท้อแท้ เพิ่นบ่ไหวแล้ว เพิ่นแบกภาระหลาย แม่น้อยเลยว่า คนทุกคนเนี่ยมีภาระเบิดค่ะ มีปัญหาทุกคน บ่มีแต่เฮาดอกนะ ตัวแม่น้อยเองเห็นหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ออกมานั่งจอเจาะแจะแจะ เว้าพะลอพะแลนำพี่น้องนะ พี่น้องก็สิ คิดว่าแม่น้อยบ่มีความทุกข์บ่มีหมดผู้ใดก็มีความทุกข์หมดค่ะแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดสิสรรสร้างให้เจ้าของอยู่ได้ในแต่ละมื้อแบบบ่ต้องอมโลกให้มีความสุขในขณะที่มีความสุขก็ ปลดปล่อยความทุกข์ออกไปนำแบก ปัญหาน่ะแบกกันหมดซุคนล่ะค่ะภาระก็แบกกันหมดซุคนแม่น้อยก็มีของคิดอยู่ในใจมีสิ่งที่อยากจะเฮ็ดคือกันค่ะแต่ว่าในเมื่อมันยังบ่ถึงเวลามันเฮ็ดยังบ่ทันได้เฮาก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป บ่มีผู้ใดที่ว่าเกิดมาแล้วสมบูรณ์แบบซุอย่างซุแนวนะคะบ่ได้มาสมบูรณ์แบบทุกเวลานะคนเราเนี่ยเกิดเป็นคนไม่ได้สมบูรณ์แบบตลอด24ชั่วโมงนะคะ ทุกคนแหละค่ะบ่ว่าผู้ใดผู้ใดนะคะ ปัญหามีหมดภาระมีหมด ยกตัวอย่างถ้าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวจั่งซี้ก็หรือว่าพ่อเลี้ยงเดี่ยวเนาะมันก็จะต้องมีปัญหาภาระเรื่องค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอยู่ค่าภาวะของสังคม มันก็ซุอย่างซุแนวล่ะค่ะบ่ว่าสิเป็นพ่อผู้เดียวหรือว่าเป็นแม่ผู้เดียวก็เหมือนกันหรือแม้กระทั่งที่ว่าเป็นพ่อแม่ที่ว่าร่วมกันรับผิดชอบเนาะค่ะ ปัญหามันมีเยอะ แต่ในปัญหานั้นมันเกิดจากหยังเราก็ค่อยๆวางปัญหาลงซะก่อนคันเราเมื่อยเราก็ค่อยๆออกมานั่งถอยออกมาแล้วแนมเราวางปัญหาไว้ทางหน้าเราซะก่อนแล้วเราก็ถอยออกมาเบิ่งซะก่อนว่าปัญหามันเกิดจากหยังบางทีคิดแต่ว่าปัญหาปัญหาปัญหาแต่บ่เบิ่งว่าต้นเหตุของปัญหามาจากไส บางคนอาจสิแบบว่าใช้เงินเป็นใช้เงินถูกทางคือใช้เงินนี่ไม่ บ่ได้สุรุ่ยสุร่ายใช้เงินแบบรู้จักกำหนดแนวทางแต่ว่า บ่ได้ไปหนี้บ่ได้ยืมหนี้ยืมสินแบบ เอาเว้าตรงๆก็คือแบบว่าข้อยบ่ได้แล่นนำสังคมข้อยบ่ได้แล่นนำสังคมที่ต้องสวมหน้ากากข้อยไม่ได้วิ่งตามที่ว่า จะต้องเคารพนับถือกับอุปกรณ์แบบอย่างโทรศัพท์รุ่นใหม่หยังจั่งซี้เนาะถ้าเราบ่ได้เป็นคนแบบนั้น เราก็แนมเบิ่งไว้ว่า หรือมันมาจากที่ว่า เรากำหนดการใช้เงินบ่เป็นหรือจั่งใดมันมีทางเอามันก็เหมือนการเรียนบัญชีล่ะค่ะมันก็มีเดบิตกับเครดิตเนาะเดบิตกับเครดิต หรืออิหยังนี่ล่ะข้อยจำบ่ได้ข้อยก็เรียนเหิงแล้วพี่น้องข้อยก็โดนแล้วเนาะ มันก็สิมีทั้งรายรับและรายจ่ายแม่นบ่ล่ะ เดบิตเครดิตนี่แหละคันข้อยจำบ่ผิดเนี่ย เมื่อเราก็มาเบิ่งก่อนว่ารายรับของเราเนี่ยเรารับน้อยส่ำใดรับหลายส่ำใดแล้วมาก้มเบิ่งว่าภาระอิหยังที่เราแบกอยู่อันไหนที่ไม่จำเป็นเป็นไปได้ไหมที่เราจะแบบ พยายามลดส่วนที่บ่จำเป็นออก ถ้าบอกว่ามันจำเป็นเบิดมันก็จำเป็นเบิดซุคนแต่ว่าคุณต้องเลือกความจำเป็น1 2 3 4 5นะคะ เหมือนแม่น้อยบอกหลายๆครั้งว่าการใช้เงินหรือการใช้ชีวิต บ่แตกต่างกันคุณต้องวางแผนคุณต้องมีระเบียบแผนในการใช้อย่าหวังน้ำบ่อหน้าคำว่าอย่าหวังน้ำบ่อหน้าหมายถึงว่าอุ้ยคิดว่าตัวเองสมมุติว่าถ้าเฮาค้าขายได้เฮาคิดว่าโอ้ยเดี๋ยวมื้ออื่นก็ขายได้แบบมื้อนี้อีกฉะนั้นเงินมื้อนี้เฮาก็กินก็เที่ยวกันไปซะ อยากได้หยังก็ซื้อๆซะเดี๋ยวก็ขายได้อีกเดี๋ยวกำไรก็มาอีกอย่าคิดจังซั่นค่ะเพราะน้ำบ่อหน้าบ่ได้มีให้เจ้าตลอดเวลานะคะน้ำบ่อหน้าบางทีมันก็แห้งเป็นเหมือนกันคำว่าแห้งเป็นเหมือนกันก็หมายถึงว่าสิ่งที่เราเคยค้าขาย สิ่งที่เฮาเคยค้าขายราบรื่น ในมื้อหนึ่งมันอาจจะค้าขายบ่ราบรื่น สิ่งที่เฮาเฮ็ดงาน แล้วเฮาได้เงินเดือนดี หรือเฮาได้โบนัสดี หรือเฮาได้ค่านายหน้าดี ค่าคอมมิชชั่นดี เฮาก็บ่แม่นเฮาสิได้มีตลอด 24 ชั่วโมงเด้ เฮาบ่ได้มีตลอดทั้งเดือนทั้งทุกวันใน 365 วันใน 1 ปีนี้ เราไม่ได้โชคดีตลอดนะ อย่าลืมว่าโชคหรือชีวิตชะตาชีวิตของคนนี่ ชีวิตของคนเหมือนกับนาฬิกา เมื่อมันมีหมุนขึ้น มันก็ต้องมีหมุนลง เมื่อมีหมุนลง มันก็มีหมุนขึ้น ฉันใดก็ฉันนั้น ชีวิตคนเฮาก็เหมือนกันค่ะ บ่ได้แตกต่าง แตกต่างอยู่ที่ว่าฮู้จักวางแผน ฮู้จักเริ่มต้นใหม่ ถามว่ามันได้ทำไปแล้ว มันเป็นอะไรที่รุงรังแล้ว มันเต็มสมองแล้ว มันเหมือนแบบ เขาเอิ้นหยังอะ เหมือนเมมโมรีในคอมพิวเตอร์มันเต็มหยังซี้เนาะ เหมือนเมมโมรีในโทรศัพท์มันเต็มแล้ว มันเออเลอแล้วเนี่ย ถอยบ่ได้ อย่าว่ามันถอยบ่ได้ ถอยได้ค่ะ กลับมานั่งคิดก่อนสิคะ อันไหนที่ไม่สำคัญ ก็เหมือนรูปในโทรศัพท์ ถ้ามันเยอะเกินไป อันนี้มันใช้ไปแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้จำเป็น ก็เลือกเอาสิ่งที่สำคัญที่สุดเก็บไว้ อันไหนที่ไม่สำคัญที่สุดก็ออกไป แม่น้อยว่าเว้าขนาดนี้ เว้าแบบเปรียบเทียบแบบนี้ แม่น้อยว่าหลายๆคนคงจะนึกภาพออก ทุกคนแบกภาระหมด แม่น้อยแฮ่งอยากเฮ็ดได้หมดซุอย่างซุแนวในใจคิดนะคะ อยากได้ซุอย่างซุแนวนะแม่น้อยนะ อยากได้หมดซุอย่างคือพี่น้องนี่แหละ อยากคือกัน แต่ว่าหั้นบ่กล้า หั้นเป็นหนี้นั่นบ่กล้าดอก เพราะว่าเข็ดแล้วค่ะ เข็ดขี้อ่อนขี้แก่แล้วนะคะ ในการเป็นหนี้เป็นสิน ฮู้แล้วนะคะ ฮู้ถึงรสชาติมันดีแล้วค่ะ บัดสุดท้ายมันบ่ได้หยังค่ะ บืนหลายแฮ่งตายซ้ำนะคะ เอาส่ำเจ้าของไหว ดีที่สุด ก็จั่งแม่น้อยนี่ล่ะ ตอนนี้ก็บ่ได้ว่าเจ้าของดีดอก แต่ว่าก็พยายามทำให้มันดีที่สุดเหมือนกัน พยายามลบสิ่งที่เราไม่จำเป็นไม่อยากจะใช้ หรือไม่จำเป็นต้องใช้ออก บางทีนี่ การที่เราจะต้องไปโชว์ใครไหมว่าเราก็ทำได้ มันไม่จำเป็นเด้ค่ะ ลางเทื่อเงินในกระเป๋าเฮา บ่มีไผฮู้ดอกเฮาเท่าใด บ่จำเป็นต้องไปโชว์แบบโชว์ออฟนะ แม่น้อยว่า เอาแบบอยู่ให้คนมองเขาว่า ให้คนอื่นเขาแนมเฮาว่า โอ้ย มึงนี่จะแม่นมีอีหยังเนาะนี่ ดีที่สุด เจ้าบ่มีปัญหาแล้วค่ะ คันเจ้าเฮ็ดโตแบบนี้ เพราะหยัง เจ้าบ่ต้องมานั่งเป็นทุกข์ คันสมมุติว่าเจ้าว่าเห็นเขาเฮ็ดอันใด เจ้าก็อยากเฮ็ดอันนั้นได้นำเขา ทั้งๆที่บ่รู้ว่าเฮาเฮ็ดได้เท่าเขา หรือเฮาต้องไปเอามาจากที่อื่นมาเฮ็ดนี่ คนอื่นเขาบ่ฮู้ดอก เฮาเฮ็ดให้คนอื่นเขาเห็น เขาก็คิดว่าเฮาเฮ็ดได้ แต่คนที่เจ็บ คนที่แบกภาระ เก็บกำความรู้สึกในใจนั่น เป็นไผ คันบ่แม่นเป็นเฮาเอง คนอื่นเขาบ่ได้เห็นเด้ เจ้าแสดงออกให้เขาเห็นว่าเจ้ามีเงิน และเจ้าได้อิหยังเกิดขึ้น เจ้าแสดงออกว่าเจ้ามีในสิ่งที่คนอื่นเขามี หรือเจ้ามีเหนือกว่าเขา ทั้งๆที่ข้างในเจ้าเป็นจั่งใดบัดนี้ ติดหนี้บ่ ได้มาแล้วมีจริงบ่ เป็นคนที่มีจริงหรือเปล่า หรือเป็นแค่แบบว่า เขาเอิ้นหยังอะ หน้ากากอะค่ะ คนที่เพิ่นมีน่ะ เพิ่นบ่ค่อยนั่นอวดเด้ สังเกตเบิ่งคนที่เขามีกันเนี่ย หรือว่าผู้ที่เขามีอีหลีน่ะ เขาเฮ็ดได้อีหลี เพราะเขาเจ้ามีอีหลีมาตั้งแต่ คือมันต่างกันน่ะค่ะพี่น้อง คนรวยคนจนนี่ มันพื้นฐานมันต่างกัน มันมาจากต่างกัน แม่น้อยว่า คนรวยบางคนเนี่ย เพิ่นก็ใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาเด้ ใช้ของแบบง่ายๆ สไตล์บ้านๆ แบบบ่ได้อิหยัง มันก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าแม่น้อยว่าถ้าหากว่าเมื่อยน่ะ แม่น้อยอยากให้วางไว้ค่ะ วางไว้ก่อนค่ะ ภาระนั่นน่ะ คิดเบิ่งก่อนว่าเจ้าของเฮ็ดอิหยังลงไป มันเมื่อยเพราะอิหยัง แล้วก็ชีวิตคนเฮานี่นะ เกิดได้เทื่อเดียวนะคะ เกิดเป็นคนนี่ กว่าสิได้ บ่แม่นเกิดได้เทื่อเดียว เกิดได้หลายเทื่อ แต่ว่ากว่าสิเกิดมาเป็นคนนะ วนรอบมานะ กว่าสิเกิดมาเป็นคน ชาติหน้าสิได้เกิดเป็นคนบ่ แล้วเกิดมาเป็นคนนี่ สิ่งที่เราใช้ไปมีวันหมดคืออะไร สิ่งที่เราใช้ไปมีวันหมดคือเวลา อย่าลืมว่าเวลาใช้แล้วมีมื้อหมดนะคะ เขาให้กำหนดเวลาในแต่ละคนมาบ่เท่ากัน บางคนเกิดมาตายเลย บางคนเกิดมาใช้ชีวิตเท่านี้เท่านี้ปีตาย ถ้าไผบ่เชื่อว่ามันเป็นไปบ่ได้ อันก็สุดแต่ใจ เพราะบ่มีผู้ใดหนีความตายไปได้ ดังนั้น เฮ็ดให้ตาย เฮ็ดสิสร้างฐานะให้ใหญ่สูงไว้ส่ำใด บัดตายไปเจ้าก็ได้ส่ำเจ้ามา เจ้ามาแต่ร่าง เจ้าก็คืนร่างให้เขาไป เจ้าก็ไปแค่เศษเถ้าผงธุลี เศษเถ้าผงธุลีเจ้าก็ยังเอาไปไม่ได้ จะไปได้แต่สิ่งที่หายและสาบสูญไปเท่านั้นเอง ดังนั้น ถ้าหากว่าเราไม่สามารถจะทำให้มันได้มากมายขนาดนั้นน่ะ เฮาก็สิบ่คือ เฮาบ่คือบ่คิดว่าเฮาสิเฮ็ดในสิ่งที่เฮาสามารถใช้ชีวิตในแต่ละมื้อให้มีความสุขควบคู่กับการดิ้นรนหากิน หรือการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ไปแบบพอเพียง ไปแบบไหว กับไปแบบตะแคงไปจั่งซี้ บืนไป รถเขาเต็มปานใดก็เบียดเข้าไป บัดนี้เจ้าของก็จักสิตกรถลงยามใด ตกลงมาจากหม่องเจ้าของเกาะรถเมล์ยามใด กับเฮาไปแบบ มึงฟ้าวหลาย มึงไปก่อนกู เอา กูสิไปคันหน้า คันหน้าว่าง มีหม่องนั่งเพียงพอ ข้อยก็ขึ้นหม่องหั้น ข้อยก็นั่งอยู่สำบาย เปรียบเทียบจั่งซี้แล้วหนู พี่น้อง แม่น้อยคิดว่าหลายๆ คนคงจะคิดออกเนาะ ว่าวิถีชีวิตเฮา ทีนี้ลองไปนั่งย้อนหลังเบิ่ง ใช้เวลากับตัวเองนิดนึงนะคะ แล้วก็ลองนั่งย้อนหลังลองเบิ่งว่า สิ่งที่เฮาใช้ชีวิตมาทั้งหมดน่ะ เฮาดิ้นรนมาตลอดทั้งชีวิตเฮาเนี่ย เฮาได้อิหยังแหน่ เฮาสิใช้ชีวิตเฮานี่หมุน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 คือจั่งอันเครื่องจักรบ่คะ แล้วก็เมื่อพอฮอดถึงเวลาอะไหล่หลุดและอะไหล่พังก็คือไปเลย แล้วเฮาบ่ได้เห็นอิหยังเลย เฮาบ่ได้ใช้ชีวิตในช่วงมุมเล็กๆ น้อยๆ หรือการใช้เวลาว่างร่วมกันกับครอบครัวหยัง มีแต่บืนที่จะเฮ็ด มีแต่บืนจะอันนั้นอันนี้หั้นนะพี่น้อง ยังกินอาหารอิหยังจั่งซี้เนาะ เฮาก็อยากไปบ้างแหละ บ่มีว่าผู้ใดสิบ่อยากไปดอก กิเลสหรือความอยากมันก็ต้องมี แต่ว่าเฮาก็ต้องเบิ่งว่า เออ เดือนนี้เฮาใช้ เฮาเก็บไปส่วนหนึ่ง เดือนหน้าเฮาเก็บอีกหน่อยหนึ่ง พอดีเว้ย เดี๋ยวเฮาพาลูกพาเต้าเฮาไปกินอาหารการกิน ลูกเมียลูกผัว ไปกินแซ่บๆ สักมื้อหนึ่ง ร้านอาหาร ให้ความสุขของเจ้าของ ก็เหมือนกับเฮาไปชาร์จแบตเตอรี่นำ เห็นความสุขนู่นนี่นั่น เฮาก็ได้กินคือเขา แต่เฮาต้อง คือ อิหยังก็บ่สำคัญเท่าเฮารู้จักแบ่งแยกนะคะ แบ่งแยก แบ่งการใช้จ่าย แล้วก็อย่าไปหวังน้ำบ่อหน้า ให้หวังแต่น้ำบ่อนี่แหละ บ่อที่เจ้าของยืนอยู่ มันสิแห้งหรือมันสิไปจั่งใด ต้องระวัง ถ้าใช้เศรษฐกิจพอเพียง หรือใช้ในปรัชญาที่พ่อหลวงให้นี่ แม่น้อยว่า โอ้ย ขออภัยค่ะ แม่น้อยว่าทุกคนอยู่ได้ อยู่ได้แบบสบาย บ่เมื่อยแฮง บ่ขึ้นบ่าไหล่จั่งซี้แฮงนะคะ บางคนเข้าใจค่ะ บ่อยากให้ลูกเรียนโรงเรียนที่ดีที่สุด ทั้งๆ ที่แฮงเฮามันบ่ไหว บางทีโรงเรียนที่ใกล้เคียงจากที่เราหมายปองไว้เนี่ย แรงเราส่งลูกถึงกว่า ไหวกว่า มันก็จะบ่สะดุดนะคะ คือหลายๆ อย่างทุกคนอยากได้สิ่งที่ดีที่สุด แม่น้อยก็อยากได้สิ่งที่ดีที่สุด แต่ว่าถ้าเบิ่งแล้วว่าแฮงเฮาบ่ไหว เฮาไปดิ้น เฮายิ่งดิ้นมันยิ่งเจ็บเด้ค่ะ ผ้านี่มันเป็น ชีวิตคนมันเหมือนผ้าขาว มันอยู่ที่ว่าเฮาสิวาดสีหยังลงไป ก็เหมือนกัน ชีวิตคนอยากได้แบบใดก็สรรสร้างและสรรหา แต่ถ้าหากอยากได้อันที่มันเกินบ่าเกินแฮงเฮาเหยียบหรือเฮาแบกได้นี่มันก็เมื่อยนะคะ แต่สำหรับคนบางคนแม่น้อยก็เห็นใจ ไหนจะเรื่องของตัวเอง ไหนจะครอบครัวตัวเอง ไหนจะลูกเต้า ไหนจะทางบ้าน ไหนจะภาระคนในครอบครัวอีกจั่งซี้ ซึ่งมันก็หนักหนาสาหัสคือกัน แต่ว่าแม่น้อยว่าการที่เราแบกตลอด แล้วเราไม่บอกเขาว่าเราไม่ไหวแล้วนะ ให้พวกเธอช่วยเหลือกันเอาเองบ้างจั่งซี้ ถ้าเราไม่พูดสักครั้งเนี่ย ครั้งหนึ่งที่เราไม่เคยพูดเลย เขาก็คิดว่าเราช่วยเราไหว เราไหว เราไหว แต่ตัวเรามันไม่ไหวนะคะ ทำอะไรเราก็ต้องมองถึงตัวเราข้างหน้าด้วยนะคะ อย่างน้อยๆ เราต้องมองถึงลูกเราที่อยู่กับเรา พ่อแม่นี่จั่งใดก็ต้องเลี้ยงค่ะ พ่อแม่เป็นพระในบ้าน จั่งใดเฮาก็ต้องให้เพิ่น ลูกก็คือคนที่เฮาหาไว้ ที่เฮามีในอนาคตก็สิต้องตกเข้าไปหาลูก ก็เป็นกำลังใจให้เรากันสำหรับคนที่เมื่อย คนที่ท้ออยู่ แม่น้อยเชื่อว่าทุกคนมีทางออกที่ดีทั้งหมด ทุกคนมีทางออกที่ดีด้วย เพียงแต่ว่าวางไว้ก่อน อันใดที่เมื่อยที่แบกหนักน่ะ วางไว้ก่อน แล้วออกมานั่งเบิ่ง เออ สิออกอันใดก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวก็เห็นและรู้ทางของตัวเองแล้วค่ะ สำหรับเนื้อแผ่นก็เสร็จแล้ว จะเอาไปเข้าช่องฟรีซไว้ให้พ่อไหย่นะคะ เสร็จแล้วเนื้อแผ่นเรียบร้อย ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ อาหารเลิศหรูของพ่อไหย่ที่ชอบที่สุดเนาะ เสร็จแล้วนี่หนึ่งแผ่นก็หนึ่งคาบ ก็ได้ไปหกมื้อ หกคาบละค่ะ 6 วัน หกรอบนะคะ ได้กินหกแผ่น หกแผ่นหกรอบ เรียบร้อยแล้ว หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดี ถ้าเรามีให้กัน เฮาสิเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะคะ บ่ว่าแม่น้อยเมื่อย หรือว่าบ่ว่าพี่น้องแฟนคลับเมื่อย เฮาสิอยู่นำกัน ต่างคนต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ หนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีของแม่ไหย่น้อย มอบให้สู่พี่สู่น้องสู่คู่สู่คนนะคะ สำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ แม่น้อยจะไปอาบน้ำแล้วนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ